เหรียญ2บาทสีทองทุกปีพศอาจจะแพงถึงเหรียญละ 1,000 บาท เป็นแบบไหนเดี๋ยวคลิปนี้ผมมาแนะนำวิธีการสังเกตดูนะครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีทักทาย FC เพจ Saranrom Coin FC แล้วก็ ท่านที่ รับชมทางช่องทางต่างๆนะครับ เหรียญ2บาทสีทองนะครับ อันนี้พูดถึงเหรียญ2บาทสีทองนะครับ ถามกันมาบ่อยว่าสีทองรับซื้อแบบไหน แบบนี้แหละครับ มาฟังคลิปอธิบายกันนะครับ เหรียญ2บาทสีทองนะครับ เริ่มผลิตตั้งแต่ปี 51 นะครับ แต่ว่าคลิปเนี้ยคือไม่ได้ระบุปีพศนะครับ ทุกปีพศที่เป็นสีทองนะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอเหรียญ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเจอแบบเนี้ย ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 200 จนถึง 1,000 บาทนะครับ เหรียญนี้เหรียญที่พบเจอเหรียญที่ผมมีจริงๆ ซื้อมาจริงๆนะครับ เป็นปีพศ 2555 นะครับ แต่ก็คือไม่ได้ระบุว่าเป็นปี 55 เฉพาะปี 55 ที่พบเจอนะครับ ปีอื่นๆก็มีโอกาสพบเจอนะครับ จุดสังเกตนะครับ ดูเหรียญนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ถ้าดูดีๆนะครับ จะมีความหนากว่าเหรียญปกตินะครับ แต่ว่าการตรวจสอบที่ได้ผล 100% นะครับ ก็คือการชั่งน้ำหนักนะครับ นี่ผมมีเครื่องชั่งไว้ด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับที่ผมบอกว่าซื้อ 200 ถึง 1,000 บาทนะครับ เพื่อนๆดูน้ำหนักนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4.75 นะครับ 4.75 นะครับ 4.75 4 4.8 นะครับ รับซื้อ 200 ถึง 1,000 บาทนะครับ อันนี้เหรียญที่รับซื้อนะครับ คราวนี้มาดูเหรียญปกตินะครับ อันนี้เหรียญปกตินะครับ เหรียญปกติน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ 3.96 นะครับ โดยมาตรฐานแล้วนะครับ <coughs> โดยมาตรฐานเหรียญ2บาทสีทองเนี่ย น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 4.00 กรัม แต่ว่าอาจจะด้วย เครื่องชั่งไม่ได้มาตรฐานนะครับ ก็เลยน้ำหนักมันหายไปนะครับ นะอันนี้อยู่ที่ประมาณ 3.96 นะครับ อันนี้คือเหรียญปกตินะครับ เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.9697 นะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ 4.00 นะครับ อันนี้ก็คือ 4.06 นะครับ ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ 4 อยู่นะครับ 4.3 นะครับ เหรียญส่วนใหญ่น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะครับ 4.00 กรัมบวกลบนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ ชั่งน้ำหนักนะครับ <coughs> อยู่ที่ประมาณ 4 กรัมนะครับ แต่ว่าเหรียญที่ผมบอกว่าให้ลองสังเกตดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ มีความหนา หนากว่านะครับ อันนี้คือเหรียญปกติ อันนี้คือเหรียญที่ผมรับซื้อนะครับ เปรียบเทียบกันแล้วหนากว่านะครับ แต่ว่าถ้าใครมีอย่าส่งมาแบบนี้นะครับ อย่าเอาเหรียญเทียบกันแล้วส่งมามันอาจจะไม่ 100% นะครับ ให้ชั่งน้ำหนักแบบนี้นะครับ แล้วถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูนะครับ แล้วผมจะพิจารณาตามสภาพเหรียญนะครับ ว่ารับซื้อเข้าอยู่ที่ประมาณเหรียญละเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเริ่มต้นที่ 200 จนถึง 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ 2 บาทสีทองนะครับ เป็นเหรียญที่มีความหนา แล้วก็น้ำหนักเยอะกว่าปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ <coughs> เหรียญปกติอยู่ประมาณ 4.00 กรัมนะครับ เหรียญที่ผมรับซื้อ 4.77 กรัมนะครับ อันนี้ก็คือชัดเจนนะครับ ใครที่ไม่เข้าใจผมพูดเร็วไปก็ลองฟังคลิปอีกครั้งก็ได้นะครับ ผมทำคลิปอธิบายค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบที่ผมรับซื้อเน้นดูรูปนะครับ โดยเฉพาะเหรียญในคลิปนี้ให้ชั่งน้ำหนักแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาดูนะครับ 4.76 นะครับ หนักกว่าค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ใช่ว่า 4.05 4.06 4.08 แล้วส่งมาไม่ใช่นะครับ 4.76 ขึ้นไปนะครับ ใครมีแบบนี้ถ่ายรูปส่งมาดูนะครับ